ถ้ามีอู่ลูกชายมีอู่
เราลูกน้อง
สวัสดีครับ ช่วงเที่ยงนี้เราอยู่ที่อำเภอควนขนุนที่เดิมนะครับ แล้วก็ได้มี อีกหนึ่งอาจารย์ช่างที่เดินทางมาจากจังหวัดตรังเพื่อเข้ามาร่วมโครงการ ในชมรมรวมช่างด้วยใจ นำทีมโดยอาจารย์ดอนครับ ท่านได้เดินทางมาถึงเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะให้ครูฝึกสอนของเรานะพูดคุยกับอาจารย์ช่างที่จังหวัดตรังนะครับว่า ก่อนจะมาเป็นช่างนั้นทำอะไรมาบ้างครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวเองนะฮะ
ครับผมชื่อเจ้าของร้านวรศรีเซอร์วิสจังหวัดตรังอำเภอย่านตาขาว อ่าอาจารย์ว่าอะไรนะ ประวัติที่มา
ที่ไปที่ที่ไปที่มาก่อนจะเข้าวงการช่างนั้นทำอะไรมาก่อน
อ่า อ่า ก็ไม่ได้ทำอะไรก็เคยเคยเข้าวงการเลย
เข้าวงการ
ตอนสมัยอายุสิบกว่าปีอ่ะ
โอเค
อ่ะ
แล้วก็ ไปอยู่
ไปอยู่บริษัทสถิตรรมเซอร์วิสที่จังหวัดตรังเขาเป็นตัวแทนของบริษัทมิชลิน อ่ะอยู่กับเขามาสิบแปดปี
สิบแปดปีนะอยู่ที่เดียวเลย
นะ อ่ะแต่ว่าไม่ไม่เปลี่ยนเลยอยู่ที่เดียวแต่เขา
ที่เดียวเลย
ก็นานเหมือนกันนะสิบแปดปีเนี่ย
ทำเฉพาะ อ่ะ เป็นตั้งแต่ ลูกมือแล้วก็ได้เป็นหัวหน้าช่างอ่ะ
ครับ
เสร็จพอตรงนั้นมันมันเสียอย่างก็ตรงที่ว่าเขาไม่มีหลากหลายคือมีเฉพาะช่วงล่างกับยาง
เหลือย่าง
อ่าแต่ที่มาทำเครื่องรอบหลังก็คือเอาเอง
ทีนี้ เอาเอง
ศึกษาเองอะไรเองอย่างเงี้ย แล้วรอบนี้ก็สนใจเรื่องเกียร์ออโต้
ครับ
แต่ไม่รู้จะไปได้ไหมอยู่ที่อาจารย์กับผมแล้วแหละ
อ่า
ไปได้ไปได้
ก็ลองรู้ว่ารู้จักผมได้ยังไง
อ่า
ในอย่างนั้นนะ
พอดีมีอาจารย์ที่ สารวัตรจ้างของจังหวัดตรังอ่ะเขาแนะนำเพจมา
ครับ
แล้วก็มีเบอร์แล้วก็โทรหาอาจารย์ดอน ก็คุยอาจารย์ดอนเนี่ยประมาณสามวันนะอาจารย์
ครับสามวันแล้ว
สามวันก็เนี่ยได้เจอกันวันเนี้ยเออนัดกันเพราะว่าผมจะรอว่าอาจารย์ลงพื้นที่ตรงไหนที่ใกล้ผมที่สุด
อืม ครับ
เพราะที่ร้านผมช่างมือที่เราพึ่งพาได้ไม่ต้องอยู่อ่ะมันไม่มี
อืม
ก็เลยต้องอยู่ตลอด
ก็คือการทำอู่รุ่นใหม่เครื่องมือต้องมี
เพราะฉะนั้นเลย ฮะ ครับมี
ไม่ว่าซ่อมเกียร์ซ่อมแอร์
อ่ะ
ซ่อมเครื่องยนต์ต้องมีเครื่องมือ
อ่ะครับ
นะครับเครื่องมือที่เอามาให้ดูนั้น เป็นรุ่นอะไรอาจารย์ถอด
อ่าตัวนี้เป็นติ้ง มินิของตัวนี้ เป็นเป็นเครื่องมือตัวตัวใหม่ใหม่ล่าสุด
อ่ะ
อ่าการที่เราจะเข้ามาทำทำงานในระบบเกียร์หรือว่ารถยนต์รุ่นใหม่เนี่ย ที่สำคัญที่สุดคือเครื่องมือสแกน เราสแกนเข้าถึงได้การวิเคราะห์ได้
อ่ะ
การช่วยเหลือกันก็จะแคบลง แต่ถ้าเราไม่มี ทำเหมือนสมัยเก่าไม่ได้
ใช่ใช่
ใช่
เราสุ่มไม่ได้
ยิ่งแต่เราจะเข้ามาวงการเกียร์เนี่ยเริ่มต้นก็ต้องมีตัวนี้ก่อน
ครับผมอืม
นี่คือตัวที่ มันสามารถสแกนได้เป็นยังไงสามารถเข้ามา
คือ อ่ะ
reset calibrate ได้
อ่ะ
เนี่ย learning ได้เกียร์ส่วนมากก็จบแล้ว
อืม
แต่ถ้าตัวไหนที่มันมีเป็นโปรแกรมเราค่อยมาเป็นโปรแกรม ของมันอีกทีหนึ่งนั่น
ครับผม
อีก
ค่อยๆเริ่ม step แรก
อีกเรื่องหนึ่งนะครับ การซ่อมเกียร์ออโต้ถามว่าจะไปได้ไหมมันไปได้แน่นอน
ฮะ
เดี๋ยวอาจารย์ดอนจะสอนให้เองอาจารย์ดอนอาจารย์เบนซ์หลายๆท่านเนี่ยก็จะสอนให้เองนะ
ครับครับผมครับผม
ทีนี้อยู่ที่ว่าเราตั้งใจหรือเปล่า ถ้าเราต้องการ
ก็ ก็ตอนนี้
ไม่นานก็เป็น
ที่ที่มาก็คือตั้งใจแล้วแหละ
อ่า
เพราะเพราะว่าเราไปตามเขาแต่เขาบางทีเขาบอกไม่หมด
<laughs>
ครับ
คือคือเรื่องเงินจะมาที่หนึ่งไม่รู้คือคือในคิดตัวเองนะ
ใช่
ครับ
เขาดูแล้วว่าเขาเรื่องเงินมาก่อนแต่เขาคุยไม่เคลียร์เราเลยเป็นปัญหากับตัวเอง
ครับ
เราต้องเจอกับลูกค้าปัญหาต้องแก้
ใช่
แล้วคุ้มไหมเราไม่คุ้ม
อ่า
เนี่ยความเสี่ยงอยู่ที่เราหมดแต่เขาได้ตังค์ไปแล้ว
อืม
เนี่ยตรงเนี้ย
ก็ทำอะไรไม่จบ
นะไม่จบ
ครับ
แล้วเลยว่าต้องหาอาจารย์แล้วแหละ
ทีนี้ ครับคืออย่างนี้นะครับ เรามีอีกแนวทางหนึ่งนะครับ เวลาซ่อมเกียร์โดยไม่ต้องเดินทางไปเรียน ไม่ต้องปิดอู่เราเปิดอู่โดยปกติ ปรึกษาอาจารย์ดอนนะครับเดี๋ยวอาจารย์ดอนจะมาซ่อมให้ถึงที่ โดยที่เรามีรายได้เหมือนเดิมไม่ต้องเดินทางปิดอู่เดินทางไปไป
ฮะ
ค่ากินค่าที่พักค่าน้ำมันไปกลับ
อืม
แถมปิดอู่ไม่มีรายได้อีก
ใช่
ตอนนี้ผม ได้คุยกับอาจารย์ดอนเมื่อคืนบอกเออเราจะทำยังไงให้สมาชิกเราเนี่ย คือวิเคราะห์เกียร์เสร็จเรียบร้อยโทรหาอาจารย์ดอนเลยอาจารย์ดอนเนี่ยซ่อมจบ
ครับผม ฮะ
ช่วยมาสอนผมที่อู่ด้วย
ฮะ
อ่าตรงนี้
อ่า
<coughs> ราคาเท่าไหร่ พอถามอาจารย์ดอนอาจารย์ดอนก็เตรียมเลยว่าเกียร์รุ่นไหนรุ่นไหนก็จะเตรียมอุปกรณ์ไป
ก็อุปกรณ์มา
เราไปซ่อมไปสอนให้ถึงอู่
ฮะ
โดยที่เรามีรายได้เหมือนเดิม
ครับผม
อย่างนี้ดีไหม
ก็ดีอยู่
อาจารย์ดอนมาไงทำ
เพราะเพราะอย่างน้อยอย่างน้อยเราก็ไม่ต้องปิดอย่างน้อยมีงานเข้ามาเรา
อ่า
ใช่
ได้ทำต่อ
มันก็ไม่ต้องปิดและอีกอย่างหนึ่งคือตอนนี้
เออ
ผมจะเปิดเป็นสาขาเ
อ่า
อ่ะ
อาไว้จังหวัดละหนึ่ง
อ่ะ
ครับ
จังหวัดละหนึ่งสาขาของของผมคล้ายๆกับว่าเป็นตัวแทนของเราไว้รอรับงานเพราะว่า
ครับ
เอฟ ซี ของเรามีอยู่ทั่วประเทศอยู่แล้ว
อืม
ครับผม
ต่อไป เอฟ ซี เราที่รถเกียร์เสียรถเสียเกียร์พังละ
อืม
ฮะ
ไม่ต้อง วิ่งไปถึงปากช่อง
ใช่
ฮะ
ไม่ต้องเสียรถสไลด์เยอะไกล
อ่าอ๋อครับผม
ก็มาอยู่นี่ใช่
เรามีเครือข่ายทุกจังหวัด
ก็ ฮะ
สามารถผู้ใช้รถใช้ถนนเข้าไปได้เลย
อ่า
เราจะวิดีโอลิงก์เลยชี้จุด
ครับ ครับครับ
ชี้จุดเออตัวนี้ตัวนี้
อ่าอ่า
ก็คือปัจจุบันนั้นมันทำงานง่ายมาก
ใช่ใช่
แต่เกียร์ออโต้นั้นอย่างไรแล้วแต่อาจารย์ดอนต้องเดินมาสอนเดินทางมาหรือ
ฮะ ใช่ หรือให้ดู
สอนวิธีการซ่อมต้องระวังตัวไหนวัดค่าเป็นอย่างไรตรงนั้น
วิธี ฮะ ครับ
รับงานมาแล้วโทรหาอาจารย์ดอน
ฮะ อืม
เพราะว่า
โทรหาอาจารย์ดอนแล้วอาจารย์ดอนจะจะกำหนดวันให้
นี่นะเพราะว่าตัว
จะมาทำ
อ่าลูกค้าของเราเนี่ย ส่วนมากฟอร์ดกับเชฟเนี่ย ลูกค้าของผมนะอยู่ในตรังเนี่ยเยอะมาก
อืม
ส่งไปซ่อมบ่อย
ครับครับ
อ่าให้ไปหาคนนั้นคนนี้บ่อยไง
ครับครับ
เออทีนี้ เรามีไว้ที่นี่แล้วเนี่ยสบายใจ
ฮะ
คือลูกค้าเรามีแน่นอนอยู่แล้ว
ฮะ
มาถึงที่นี่
ฮะ
อ่าไม่ต้องเดินทางไกล
อ่า
อย่าง เอฟ ซี มีมามาได้เลยนะ
ครับผม
ใช่
ซ่อมเสร็จเรียบร้อยระยะรับประกันเท่าไหร่
ลูกหนึ่งหนึ่งปี
หนึ่งปีนะครับรับ
หนึ่งปี
อ่า
ประกันให้
รับประกันหนึ่งปี
มี ทุกกรณีไหมหรือยังไง
อ่า ก็ทุกกรณีในหนึ่งปี
ยก ถ้าสมมติว่าเคลียร์ทั่วอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่ใช่ปัญหา
ไม่ใช่ปัญหาใช่ไหมอ่า
อ่าได้
เจ้าของรถไม่ต้องจ่ายถ้าสมมติประกอบเกียร์เกียร์รั่ว
อ่า อ่า
อ่า
หน้าที่ของอาจารย์ดอนละ
อ่าหนึ่งหนึ่งปีตรงนั้นสมมติว่าเราต้องต้องทำประวัติต้องจด
จัดการให้
ต้องทำไว้ครับ
ทำประวัติ
ต้องทำประวัติแล้ว
รถคันนี้
วิ่งกี่กิโลอะไรเงี้ย
ทำมาเมื่อไหร่เริ่มต้นเท่าไหร่
อ่า
เราไม่จำกัดกิโล
ไม่จำกัดเนอะอ๋อ
เราจำกัดเอาวันเวลาพอ
อ๋อครับครับ
อ่า แล้วก็ต้องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ตามกำหนดที่ระบุไว้ต้องใช้น้ำมันเกียร์เบอร์อะไร
อ่ะ อ่ะ ครับ
แล้วตอนนี้
อ่า
มีคนทำออกมารับประกันสามปีเราก็จะทำสามปีแต่ว่า
อืม
step การทำสามปีแล้ว มันจะเพิ่มราคาแพงขึ้นมาอีกหน่อยนึง
อ่า
อ่าเหมือนของใหม่
อ่ะ
สามปีเหมือนเขาเราก็ทำได้
ครับ ครับ ครับ
อ่า
แต่ราคามันสูงไง
อ่าราคามัน
อืม
เจ้าของรถไม่ไหว
สูงขึ้น ถ้าถ้าเขาสู้ไหวเราทำ
ใช่ใช่ใช่ ฮะ
ไอ้ตรงนั้นก็คือจุดขายอย่างหนึ่ง
อย่างนี้
ฮะฮะ
นะฮะ ก็คือเหมือนศูนย์ก็บอกรับประกันให้ห้าปี
อืม
รถผมเอาไปถ่ายมันเครื่องหมื่นสามพันแปดร้อยกว่า
ครับ
เนี่ยรถคันนี้ไปถ่ายมันเครื่องนะหมื่นสามพันกว่าเขาบอกรับกันห้าปีบอกโหตั้งห้าปีเนี่ย พี่ดูเท่าไหร่ถ้าวิ่งเยอะ
เหมือนเหมือนอาจารย์ขออนุญาตขออนุญาตแทรกนิดนึง
ๆ อ่า
คือเหมือนผมซ่อมช่วงล่าง
อืม
ทุกวันนี้นะ
ครับ
ถ้าลูกค้าเขาเลือกของแท้ผมรับประกันหนึ่งปีเหมือนกัน
อืม ครับ
แต่ผมยกเว้นถ้าเกิดอุบัติเหตุไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
แตกแตกหักไม่ได้ต้องอยู่ในสภาพแต่สินค้าเขาเสียโดยที่การใช้งานหนึ่งปีผมเปลี่ยนฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายทั้งนั้น
ไม่ได้ ใช่
นั่นแหละมัน
อ่า
ทุกวันนี้ผมทำแบบนี้อยู่
คือ อ่าจุดขายของเราต้องมีแบบนั้น
ครับ ก็ดี
ใช่ใช่
เราต้องมีจรรยาบรรณต้องดูแล
คือการประกัน
ฮะฮะ
เขา
ประกันต้องให้ดีแล้วก็แน่นอนเลย
ฮะ ฮะ แล้ว
ครับ
สมมติว่าเขาเปลี่ยนยกชุดทั้งเซตเลยคันหนึ่งเหมือนว่า ที เอฟ อาร์ รุ่นนี้
ครับ
ผมรับประกันว่าถึงไม่ใหม่ก็เกือบใหม่
อืม
ช่วงล่าง
ก็ครับปล่อยมือได้
แต่แต่ใช่ครับปล่อยมือได้เลี้ยวขับปกติเป็นปกติเหมือนรถใหม่
อืม ครับ ครับผม
การันตีตรงนั้น
อ่า ที เอฟ อาร์ ไม่มี power นะ
ฮะ
ชมรมเรามีแนวทางที่ทำให้พวงมาลัยเบากว่าเกินครึ่ง
ใช้พวงอะไรเดิม
มาลัยเดิมๆไม่ต้องทำอะไรเลยเราเพียงแต่ใส่น้ำยาเข้าไป
อ๋อ ฮะ อ๋อครับโอเค
ทีนี้พวงมาลัยจะเบา
อ๋อมันช่วยช่วย
นี่หลายคันท
ช่วี่ยช่วยลดแรง
ทำมาแล้ว อ่าจะเบาเบาเกินครึ่งอ่ะ
อืม อ่าอ๋อ
ขนาดผู้หญิงขับยังบอกเออทำไมพวงมาลัยมันเบาขึ้นเยอะ
ขนาดนั้นเหรอ
อันนั้นคือเราใช้ น้ำยาที่เราผสมขึ้นมา
อ๋อครับ
ใส่เข้าไปในกระปุกพวงมาลัยนะ ตรงนี้ใช้ได้เลยนะ ก็ สมาชิกเราทุกท่านนะครับ เรื่องเกียร์ออโต้ ต้องการเรียนรู้โทรปรึกษาอาจารย์ดอน ค่าซ่อมเท่าไหร่ อาจารย์ดอนกำหนดได้เสร็จเรียบร้อยจะเดินทางมาประกอบที่อู่สอนให้แล้ว วิธีการวัดต่างๆจะสอนให้ถึงอู่เลย
ฮะ
สมาชิกจะ ไม่ต้องเสียเวลาเดินทางไม่ต้องปิดอู่ <laughs> ไม่ต้องเสียค่าที่พักค่าอาหาร ดังนั้น
อาจารย์ไอเดียไอเดียดีสุดๆเลยตรงเนี้ย
ปรึกษาก่อน ครับ ตรงนี้ก็คือเราต้องช่วยเหลือสมาชิกเราก่อนตรงนี้
จริง คือ อ่าเพราะว่าหนึ่งเราก็ต้องไม่เสียเวลาไม่เสีย
อ่า
งานเราต้องปิดหลายวันอะไรเงี้ย
ถูก
ยังอยู่ใกล้ๆกันต่อจังหวัดอะไม่เป็นไร
อืม โอ้โหต้องไปที่ปากช่องนะ
แต่ถ้า รอบปากช่องพันวันโลอะ
พันกว่าโลนะ
พันกว่าโลเนี่ย
<laughs> ขาหนึ่งก็พันกว่ากิโล
เออ ใช่ถ้าเอารถส่วนตัว
แล้วคิดดูค่าใช้จ่ายเท่าไหร่
รถส่วนตัวไปรถน้ำมันกินเท่าไหร่
อ่า
แล้วยุคนี้น้ำมันแพงเท่าไหร่
แพง
เออ
เพ <clears throat> ราะนั้น
ดีมากไอเดียดีมาก
เราต้องออกแบบใหม่เลยเมื่อคืนคุยอาจารย์ดอนอาจารย์ดอนต้องทำให้ได้นะอาจารย์ดอนบอก
ฮะ อ่าอ่า
เดี๋ยวต้องคิดดูก่อนนะมันค่าเดินทางมันไกล
อ่า
คือ เขาคำนวณมาแล้ว
อ่าครับผมครับผม
ว่า ไปได้เขาจะไปให้
อ่าอ่า
แต่ว่าการรับประกันทุกสิ่งทุกอย่างอาจารย์ดอนรับประกันให้หมด
ครับผม
มีอะไรเนี่ยเจ้าของอู่สบายใจได้บอกเจ้าของรถ
อืม
ว่ารับประกันให้เลยภายในหนึ่งปีมีอะไร
อ่า ครับผม
เฉพาะเกียร์นะไม่ใช่ว่าเครื่องยนต์พังบอกรับประกันไม่เกี่ยว <laughs>
ครับผม อ๋อไม่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว <laughs> แล้วเราต้องทำประวัติไว้เพราะว่าของผมจะทำประวัติลูกค้าไว้
ครับ ครับผม
เออเออ
นั่นแหละ ก็เดี๋ยวเสร็จจากตรงนี้ไปเดี๋ยวพูดคุยเสร็จเรียบร้อย
ฮะ
เราต้องเดินทางไปอีกสองสามอู่ในพัทลุงที่เขารออยู่
อ่ะ ได้ได้ได้โอเค
ครับ ก็ เดี๋ยวรอนิดนึงนะครับเพราะว่า ทำรายการเสร็จขึ้นคลิปให้เสร็จเรียบร้อยจะเดินทางไปเยี่ยมเยียนกันไปแลกเปลี่ยนความรู้กัน
อืม ฮะ
ตอนนี้ก็มีอยู่สองคันที่ เดี๋ยวทีมงานเราต้องไปแก้ไขก็มีนาวล่ากับอีซูที่มีปัญหาอยู่
อืม
เดี๋ยวเราไปจัดการให้เสร็จวันนี้เลย
ครับ
อืม
เนาะ อ้าว
อืมโอเค
อยากฝากอะไรถึงเจ้าของรถ
พอ <laughs> ผมผมคุยไม่เป็น
หรือไม่เป็น ก่อนเดินทางเจ้าของรถต้องตรวจเช็คอะไรบ้างอ่า
อ่า ใช่คือคือการที่ที่เราทำที่เราแล้วใช่ไหม
อ่า
ก่อนจะทุกอย่างก่อนจะออกผมต้องแนะนำวิธีการใช้
อืม ครับ
เออถ้ามีปัญหาอะไรเขาโทรมา
อืม
อย่าไปฝืนเพราะว่าฝืนเดี๋ยวเรื่องใหญ่
ครับ
อ่ามีอะไรตัวก่อน
ครับ
นะ แล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าทำไปแล้วรถเสียระหว่างทางมาไม่ได้ผมจะบริการถึงที่
อืมสุดยอดเลยนะตามเบอร์นะเดี๋ยวเรามีเบอร์ให้
นี่คือ อ่า อ่าอ่า
อ่ะจันดอนอยากฝากอะไรถึงสมาชิก
ก็สมา
ที่ต้องการเรียนซ่อมเกียร์
สมาชิกทุกๆท่านถ้าเราติดปัญหาหรืออยากจะเรียนก็โทรมาปรึกษาได้นะครับ ก็ยินดีให้คำปรึกษาและยินดีที่จะสอนทุกๆขั้นเป็นแบบทั้งเคส by เคสหรือจะทั้งอยู่ที่เรียนที่อยู่ที่กินด้วยกันก็ยินดีครับ
แล้วมีคนอยากจะเปิดศูนย์ในเครืออาจารย์ดอนได้ไหม
ก็เปิดได้ครับแต่ ก็จะมี คือมันมีข้อแม้อยู่อย่างหนึ่งของตอนนี้นะ
ครับ
อ่า เราเปิดได้จังหวัดละหนึ่งคน
หนึ่งคน
ถ้าเกินนั้นจะต้องคุยกันเอง
ครับ
ต้องต้องคุยว่าระยะทางกี่กิโลมันอยู่ไกลกันหรือเปล่า
อย่างนี้ แต่ ต้องไม่ไม่ต้องคุยกันเองในหนึ่งปีในหนึ่งหนึ่งจังหวัดละหนึ่งคน
ใช่ เพราะว่าลูกค้าใครลูกค้ามันอยู่แล้วถูกไหมล่ะ
ครับใช่
อืมอืมอืม
นอกนั้นก็ต้องคุยกันเอง
เพราะฉะนั้น
อ่า
แต่ว่าในการทำของของเราเนี่ย ตอนนี้ก็มีมาทั้งหมดแล้วยี่สิบเอ็ดอู่ก็คือยี่สิบเอ็ดจังหวัด
ครับ
อ่าฮะ
ที่เราทำ
ครับผม
นะอีกไม่กี่วันนี้ก็เป็นจังหวัดที่ยี่สิบเอ็ด
มันจะประมาณ
ครับ
ใช่
ทั่วทั่วประเทศก็ประมาณพันกว่าอู่
อื
<laughs> ที่มารองรับ
ม ครับผมครับผม
นะฮะ หนึ่งจังหวัดหนึ่งแล้วก็หนึ่งอำเภอหนึ่งจะดีกว่า
นั่นแหละก็ต้อง
อืมอืม
ให้ให้โอกาส
คุยกัน
อ่าถ้าเป็นแบบนี้
นะให้โอกาสคนสมาชิกของเราได้เรียนได้เรียนรู้
อ่า
เนาะ
ใช่
ตรงนี้
กระจายความรู้
ครับ
ได้ความรู้แต่ หลักๆเลยเนี่ยบอกได้เลยว่า ต่างอำเภอคือบางครั้งเกียร์ออโต้แทบไม่มีเลยเพราะนั้นเขา
ใช่ใช่ไม่มี
เพราะว่า
จะทำก็
ไม่มี
จะคุ้มหรือเปล่า
ตอนนี้นะ เกียร์มันเข้าสู่ยุคใหม่แล้ว
อืม ยุคใหม่แล้วเป็นเกียร์ออโต้รถรุ่นใหม่
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันจะเป็นเกียร์ออโต้แล้ว
อ่ะใช่ครับอาจารย์
ครับแล้วเ
เพราะฉะนั้น
ใช่ใช่
กียร์ออโต้ยุคใหม่เนี่ยมันจะ มีมาพร้อมกับระบบอิเล็กทรอนิกส์
อืม
ตรงนี้
เพราะฉะนั้นต้องมีเครื่องมือ
อ่า
คือหัวใจมันจริงๆคืออิเล็กทรอนิกส์มา
อ่าใช่
ครับ
คุม
การซ่อมเกียร์ทุกคนก็ซ่อมได้
อ่ะ
ครับ
แต่มันจะมา อีก step หนึ่งที่จะไปกันไม่ได้นั่นคือการวิเคราะห์การแก้ปัญหาด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่
ถูก เพราะหน้าที่ของครูฝึกสอนจะก็สอนการวิเคราะห์
ที่มันมีมา เนี่ยตรงนี้
อืม
อ่าเข้าเกียร์หนึ่งยังไงวิ่งเป็นอย่างไร
อืม
นะเขาถึงคำนวณออกว่า
อืม
อะไรมันเสีย
ครับ
แล้วก็ค่อยประเมินราคากันแต่ประเมินราคาก็คือบอกคร่าวๆนะและเสร็จ
อืมอืม อ่ะ
รื้อออกมามันเสียมากกว่านั้นเจ้าของรถบอกอ้าวทำไมประเมินเท่านี้อันนั้นก็คือเขาประเมินคร่าวๆว่า
อ่ะใช่
ไอ้ตัวแมค mechanic มันไม่เสีย
อ่ะ
แต่ถอดออกมาแล้วเนี่ยน้ำมันมันเข้าไปนั้นมันต้องเปลี่ยนมันก็ต้อง
อ่ะ
ต้องเพิ่มรายจ่ายอันนั้นคือเรื่องปกติ
ใช่เพราะว่าเรายัง
แต่เจ้าของรถต้องเข้าใจตรงนี้
ยังยังไม่ดูรายละเอียดทั้งหมด แต่ถ้าถ้ารื้อมาเขาต้องคุยอีกทีหนึ่ง
ถ้า เรื่องมาเนี่ยก็คือฟันธงได้เลย
อืมฮะ
นะครับ ถ้าให้ประเมินคร่าวๆก็ต้องตีเสียทั้งหมด
ใช่แต่รับไม่ได้อีก
อ่า ตีตีเสียทั้งหมดก่อน
ราคาสูง ราคาสูง
ถ้าตัวไหนไม่เสียเราตัดออกให้ไอ้ตรงนั้น
ฮะได้ถ้าอย่างนั้นได้เออ
ถ้าอย่างนั้นจะดีที่สุด
ฮะ
ได้ไหม
ได้
อาจารย์อ่าอ่าตีเสียไว้ก่อน
อ่า
คือสมมติตีเสียไปแต่รื้อออกมามันไม่เสียเราก็ตัดออกตัดทอนไปเรื่อย
ดูดูตามชิ้นดูตามชิ้นที่เสีย
ราคาก็จะถูกลง ถูก
จ่ายตามที่เสีย
อ่าดังนั้นนะนะอ้าวขอฝากอีกหนึ่งอู่นะอู่อะไรครับ
วรศรีเซอร์วิสครับ
วรศรีเซอร์วิสจังหวัดตรัง
จังหวัดตรังอำเภอย่านตาขาว
ยันตะขาวอยู่ถนนเส้น
อ่า อยู่ถนนเส้นหลักอยู่ใกล้ๆกับโรงพยาบาลย่านตาขาว
อ่าเดี๋ยวตามเบอร์โทรศัพท์ด้านล่างนะครับแล้วด้านบนบนหัวเราจะมีเบอร์โทรศัพท์ให้ อ้าวเดี๋ยวเราสามท่านกับอาจารย์แบงค์เจ้าของพื้นที่วันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์แบงค์นะครับ
อืม
โดยลืมไม่ได้ก็คือตากล้อง อาจารย์คัดดาฟี่เป็นตากล้องสมัยก่อนดังมากนะทำรายการหลายรายการ ก็เดี๋ยวเราต้องขอลาท่านผู้ชมไปเท่านี้ก่อนเพราะว่าต้องเดินทางไปอีกสองสามหมู่ในจังหวัดพัทลุงสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับอาจารย์ขอบคุณมากอาจารย์ขอบคุณมาก